ผิดมาจบเรื่องหมดแล้ว
อืม
หน้าสตรีมมิ่ง
มายังมายังกำลังเริ่ม สด มายังครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้คือบริษัทธนาคารร่มรวยนะฮะวันนี้เราก็จะมาอธิบายเรื่องร่ม นะฮะสิบร่มขายดีของเรานั่นเองนะฮะสิบร่มขายดีของเรานะครับวันนี้เราก็มาไลฟ์สดกันนะครับผมก็ทางช่อง YouTube นะครับผมก็สิบร่มขายดีของเรานี่มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมี ร่มพับสามตอนครับตอนนี้ผมมาแล้วนะอ่าร่มพับสามตอนนะอันดับหนึ่งเลยครับเป็นร่มพับสามตอนนะฮะขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วนะฮะเป็นร่ม พับที่ขนาดมาตรฐานเลยขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วเนี่ยเป็นสินค้าขายดีเลยนะผมบอกให้นะตัวเนี้ย ร่มพับสามตอนเนี่ยฮะเป็นเป็นสินค้าขายดีอย่างมากนะตอนนี้ก็ สามารถสกรีนได้คุณลูกค้าอยากจะสกรีนสังเกตร่มไหมฮะร่มของเรามีหลายสีมากนะมีทั้งสีแดง สีฟ้าสีเงิน สีดำ สีเขียวสีส้มสีชมพูสีตามแบงค์เลยบางท่านอยากได้อยากได้เอ่ออะไรอยากได้ตามสีบริษัทก็สามารถสกรีนได้ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าราคาห้าสิบบาท นะฮะคุ้มมากๆห้าสิบบาทนะฮะกับร่มยี่ห้อธนาค้าร่มรวยนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นร่มพับสามตอนนะครับผมต่อไปนะครับก็เป็น ร่มไม้เท้าสิบหกก้านนะฮะตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นสินค้าขายดีของเราตระกูลร่มไม้เท้าสิบหกก้านนะตัวนี้นะครับขายดียังไงครับผมร่มไม้เท้าสิบหกก้านนะฮะก็ปลายร่มมีปุ่มยางกันล้มกันลื่นอย่างดีสังเกตดูดีๆนะฮะร่มไม้เท้านะเป็นสิบหกก้านปลายร่มของเขามีปุ่มยางนะมีปุ่มยางอย่างดีนะฮะด้ามจับเป็นแบบไม้เท้านะตัวนี้ขายดีมากเลยผมขอบอกให้เลยเป็นสินค้าขายดีมากเลยนะก็สิบหกก้านขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วนะราคาอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทตัวนี้ยอดฮิตเลยเป็นหนึ่งในสิบร่มที่ขายดีมากนะผมบอกให้เลยนะครับ แล้วก็เป็นพี่น้องกันเลยนะตัวนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่าตัวนี้นะฮะร่มไม้เท้าแปดก้านนะฮะตัวนี้แบบสุดๆตัวนี้ขายดีมากพอๆกันเลยพอๆกับร่มไม้เท้าสิบหกก้านเลยแตกต่างกันที่ขนาดกับซี่ลวด แต่ตัวนี้ราคาจะถูกกว่าเพราะว่าซี่ลวดใช้น้อยกว่าเพราะใช้แค่แปดก้านแต่ขนาดใหญ่กว่าก็ไซส์ยี่สิบสี่นิ้วนะฮะดูจากรูปได้เลยนะฮะตัวนี้ไซส์ยี่สิบสี่นิ้วมีทั้งเป็นแบบไม้เท้า นะมีปุ่มยางกันล้มกันลื่นอย่างดีนะตัวนี้ก็เป็นสินค้าขายดีของบริษัทธนาคารร่มรวยนะครับเป็น top hit เลยแล้วกันนะสิบในอันดับร่มขายดีนะฮะตัวนี้ขอบอกเลยว่าสุดยอดนะสุดยอดนวัตกรรมเลยถ้าเป็นร่มไม้เท้าเนี่ยต้องยกให้รุ่นนี้เลยนะครับผมต่อไปนะครับเป็นร่มพับ ตัวนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะฮะ แม่ผมพูดแต่เรื่องสุดยอดสุดยอดอย่างเดียวเลยนะฮะก็เป็นร่มพับสามตอนลายสกอตนะฮะตัวนี้ร่มพับสามตอนลายสกอตนี่นะผมบอกให้เลยนะว่า มี ยู วี มี ยู วี และคะสีนี่เป็นไงคะสีนะไม่ว่าจะ คะสีนี่หมายถึงว่าเป็นคะสีตามลายสกอตนะเห็นไหมเห็นดังรูปนะดังรูปนี่จะมีประมาณสักสิบ สิบสีสิบสองสีนะฮะตัวนี้ก็ไม่สามารถเลือกสีได้แต่ค่าสีสามารถแจกเป็นของชำร่วยในงานมงคลต่างๆได้เช่นของชำร่วยงานแต่งงานบวชงานศพงานฌาปนกิจหรือว่าจะแจกเป็นเอ่ออะไรซุปเปอร์พรีเมียมอ่ะให้กับแขกผู้สำคัญนะที่มาร่วมงานตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆคุ้มมากๆกับราคาห้าสิบบาท โอ้คุ้มจริงๆนะผมขอบอกเลยว่าร่มลายสก๊อตแบรนด์ธนาค้าร่มรวยนะฮะก็เป็นสินค้าที่ขายดีจริงๆนะฮะตัวนี้นะครับก็ขายดีมากนะครับ ต่อมานะครับเป็นร่มเกาหลีนะทำไมถึงร่มเกาหลีร่มยี่ห้อนี้นะเป็นร่มเกาหลีนะมาจากเกามาจากเกาหลีเราถอดแบบมาเลยนะมาจากเกาหลีแต่เป็นแบรนด์ธนาค้าร่มรวยนะมีหลายรุ่นมากนะตัวนี้ก็เป็นท็อปฮิตของเรานะร่มพับแบรนด์เกาหลีนะตัวนี้ขอบอกเลยว่าราคาอยู่ที่แปดสิบห้าบาทแต่เราขายส่งหกสิบคันนะคะสีคะสีคะสีแต่ไม่ได้คะลายหนึ่งกล่องมีหนึ่งลายแต่คะสีนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่แปดสิบห้าบาทตัวนี้เป็นสินค้าขายดีของเราท็อปฮิตท็อปฮิตตัวนี้นะก็มีหลายลายนะมีนี่ก็เป็นลายอะไรลาย ลายตารางนะลายสวยๆนะตัวนี้แล้วก็เป็นลายดอกไม้นะตัวนี้ก็ราคาแปดสิบห้าบาทเหมือนกัน ลายดอกไม้นะฮะตัวนี้ลายดอกไม้ต่อไปก็เป็นลายอะไร ลายหอยเฟลนะอันนี้ก็เหมาะไปงานแต่งงานบวชงานศพก็ได้นะตัวนี้ผมก็บอกก็ก็สวยเหมือนกันตัวนี้ ก็สวยเหมือนกันเป็นสินค้าขายดีนะก็ราคารุ่นเดียวกันเป็นร่มเกาหลีนะฮะแปดสิบห้าบาทแล้วตัวนี้เหรอตัวนี้ก็รุ่นเดียวกันเป็นลายสมอนะฮะเป็นจุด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 เอ่อตัวนี้จะค้าอยู่ประมาณหกสีห้าสีหกสีนะตัวนี้เป็นสินค้าขายดีของบริษัทธนาคารร่มรวยเลยแหละผมบอกให้แบบว่าท็อปฮิตมากนะไอ้สิบรุ่นที่ผมบอกมานี่นี่แหละเป็นหนึ่งใน ท็อปฮิตมากนะเป็นเป็นเป็น number one เลยก็ได้นะตัวนี้นะแบบขายดีซุปเปอร์นะฮะต่อไปนะครับก็เป็นร่มเอ่ออะไร ร่ม เกาหลีเหมือนเดิมนะฮะแต่เป็นลวดลายที่สามารถสีแบบว่าไม่ฉูดฉาดมากสามารถที่จะแจกได้ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะงานมงคลต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะแจกได้นะรุ่นนี้ผมขอบอกเลยว่า ตัวนี้ก็ขายดีเป็นสินค้าขายดีของเรานะฮะต่อไปนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ สิบรุ่นขายดีนะครับตัวนี้นะฮะขนาดเท่ากับแบงค์แจกเลยนะตัวนี้ร่มยี่สิบเอ็ดนิ้วนะฮะตัวนี้ร่มยี่สิบเอ็ดนิ้วนะแปดก้านนะฮะตัวนี้ก็มีทั้งคะสีแล้วก็สามารถเลือกสีได้ตัวนี้คนส่วนใหญ่ก็เอาไปแจกเป็นของชำร่วยหรือว่าจะแจกเป็นอะไร เป็นของพรีเมียมสีตามบริษัทหรือว่าคะสีก็แล้วแต่คุณลูกค้านะตัวนี้นะก็ขายส่งอยู่ที่สี่สิบห้าบาท นะตัวนี้สี่สิบห้าบาทก็เป็นสินค้าขายดีมากนะสี่สิบห้าบาทของเราเนี่ยนะขายดีมากนะและอันนี้หนึ่งกล่องมีหกสิบคันนะหกสิบคันนะฮะหนึ่งลังมีหกสิบคันนะก็ราคาคันละสี่สิบห้าบาทก็มีสีเขียวสีแดงสีฟ้าสีชมพูสีส้มก็ค่าสีกันในนั้นนะฮะก็สีตามแบงค์เลยนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมก็เป็น ร่มตอนเดียวสิบเจ็ดนิ้วหรือว่าร่มเด็กนั่นเองร่มเด็กนะถ้าจะให้มาตรฐานจริงๆต้องไซส์สิบเจ็ดนิ้วนะเขาถึงว่าเรียกร่มเด็กหรือว่าสามารถใช้ได้จริงสามารถคลุมศีรษะได้อะไรได้อะไรได้นะตัวนี้ผมขอบอกว่าเป็นสินค้าขายดีของบริษัทธนาค้าร่มรวยเลยนะตัวนี้นะก็ก็อยากให้คุณลูกค้าสั่งซื้อตัวเนี้ยตัวนี้นะก็ราคาอยู่ที่สี่สิบบาทนะสี่สิบบาทเองนะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับตัวนี้นะกับร่มเด็กสิบเจ็ดนิ้วนะฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่สิบบาทนะฮะต่อมานะครับเป็นร่มญี่ปุ่น ร่มญี่ปุ่นนี่ขอบอกเลยแบรนด์ธนาคารร่มรวยนี่แบบว่าเบาพกพาง่าย สะดวกสบายเป็นอย่างมากนะกับร่มญี่ปุ่นของเรานะฮะตัวนี้นะผมบอกได้เลยนะครับนี่ดังรูปเลยนะครับผมก็เป็นร่มญี่ปุ่นที่ สลวยสวยเก๋เป็นอย่างมากนะเป็นหอเอลเฟล เป็นลายน่ารักมีทั้งสีพื้น แล้วก็เป็นลวดลายนะเป็นลายของสไตล์ของแบรนด์ธนาค้าร่มรวยนะตัวนี้ธนาค้าร่มรวยผลิตมาแบบเหมือนร่มญี่ปุ่นเลยนะแต่แตกต่างกันที่เราเพิ่ม ยู วี มาเพราะว่าเราร้อนนะเราต้องมี ยู วี นะ ยู วี ก็เป็น ยู วี สีดำนะกันแดดกันฝนได้ถึงสองเท่านะสองเท่าเลยนะผมบอกให้นะคุ้มมากๆนะตัวนี้นะสองเท่านะราคาส่งอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทแม่ราคากับคุณภาพนี่นะได้เลยนะได้เลยนะสามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะฮะตัวนี้นะต่อมาเป็นร่มยาว ตระกูลร่มยาวสิบสี่ก้านตัวนี้ก็เป็นร่มท็อปฮิตของเรา ร่มท็อปฮิตของเราเลยนะเป็นร่มสิบสี่ก้านนะตัวนี้นะผมบอกได้เลยนะดังภาพเลยนะตัวนี้นะก็มีร่มอะไรร่มขอบสกอต เอ่อแล้วก็ร่มอะไรร่มสายรุ้งนะร่มสายรุ้งนะร่มอะไรร่มสายรุ้งแล้วก็เป็นร่มเอ่อลายสกอตสายรุ้งขอบสกอตนะตัวนี้ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะเริ่มตั้งแต่เป็นร่มขอบสกอตนะฮะตัวนี้ร่มขอบสกอตก็อยู่ที่ราคาอยู่ที่หกสิบบาทนะเหมือนกันนะฮะหนึ่งกล่องก็ค้าสีนะฮะ ค้าสีแต่ก็จะมีขอบสกอตทุกอันนะตัวนี้ขอบอกเลยราคาหกสิบบาทตัวนี้คุ้มมากผู้หลักผู้ใหญ่ชอบซื้อแจกกันนะแล้วก็ชอบสกรีนโลโก้กันตัวนี้แบบว่าผมขอบอกเลยว่าเป็นสินค้าขายดีนะฮะตัวนี้สินค้าขายดีเลยนะฮะรูปยังไม่มามาเลยรูปมาเลยนี่นะเป็นไงฮะร่มลายสกอตตัวนี้ ขอบอกว่าเป็นสินค้าขายดีมากขายดีมากนะฮะตัวนี้นะก็อยู่ที่ราคาอยู่ที่หกสิบบาทนะฮะตัวนี้นะฮะนี่ฮะต่อมาก็ตามด้วยร่มลายสกอตแล้วกันนะร่มลายสกอตของเรานะตัวนี้ก็ขายดีมากมากมากเลยนะฮะร่มลายสกอตตัวนี้สกอตนะก็สีตามรูปภาพเลยนะสกอตก็จะคะลายกันนะ คะลายทุกแบบทุกทุกทุกสไตล์เลยตัวนี้นะลายสกอตของเราก็เป็นสินค้าที่ที่ที่โอเคแหละนะที่ทุกคนต้องการนะตัวนี้ไม่ว่าจะแจกงานศพงานบวชงานอะไรต่างๆนะโคก้านเขาแข็งแรงมากมี ยู วี นะด้ามจับแบบถนัดมือนะมากมากมากเลยแหละผมบอกให้ตัวนี้นะต่อไปนะครับเป็นร่มสายรุ้งนะตัวนี้เป็นร่มสายรุ้ง นะเป็นร่มสายรุ้งนะครับตัวนี้เป็นร่มสายรุ้งก็สิบสี่ก้านเหมือนกันนะฮะตัวนี้เป็นร่มท็อปฮิตนะฮะตัวนี้เป็นร่มสินค้าขายดีของเราเลยนะฮะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะตัวนี้เป็นร่มท็อปท็อปฮิตจริงๆนะครับ เอ่อขายส่งอยู่ที่ไอตัวนี้อยู่ที่หกสิบบาท นะท็อปฮิตจริงๆนะท็อปฮิตจริงๆนะผมบอกให้ว่าว่าเป็นอะไรที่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 เจ๋งมากนะฮะตัวนี้ผมขอบอกเลย นะฮะว่าเป็นสินค้าขายดีของเรานะครับเดี๋ยวผมจะก๊อปโลโก้ก่อนนะสักครู่นะครับ ก็วันนี้ก็มา test เทคโนโลยีใหม่แล้วกันนะจะบอกว่ายังไงเทคโนโลยีใหม่นะฮะ ก็ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อได้ครับอันนี้ก็เป็นสิบรุ่นร่มขายดีปี สองพันยี่สิบ ของบริษัทธนาค้าร่มรวยนะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานศพงานแต่งงานฌาปนกิจหรือว่างานต่างๆคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะช่องทางติดต่อตามนี้นะครับก็ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สาม ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า นะครับผมเว็บไซต์ของเราก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ เอ็น เอ เอส ยู เอ็น เอ ดอท คอม และอีกเว็บไซต์หนึ่งก็ธนาค้าร่มรวย ดอท คอม นะครับตอนนี้ เราก็มาแบบว่าเป็นการ stream อะนะแบบว่าแบบใหม่แบบใหม่นะฮะตัวนี้ก็เดี๋ยวเราก็ จะบอกช่องทางติดต่อกันไปแล้วนะครับตอนนี้ เอ่อผมกำลังหาหาหาช่องทางนี้อยู่นะสักครู่นะครับโอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมหาช่องทางการ ปิดปิดไลฟ์สดยังไงเนี่ย
กดอยู่ที่โปรแกรมครับ
อะ
กดอยู่ที่โปรแกรม
โปรแกรมเราเลยเหรอได้เลยเหรอแล้วก็หยุดไปเลยป่ะหรือจบเลยไหม
จบเลยพี่ต้น
อ่านี่โอ้โหเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะหยุดตรงนี้เลยใช่ไหม
หยุดเลยพี่
ไม่เหมือน Facebook ใช่ไหม
ไม่เหมือน
อ่าเนี่ยนะผมขอขอบคุณมากนะฮะกับการไลฟ์สดเป็นแบบว่าอธิบายตามภาพตามรูปตามเอ่อ เอ่อโซเชียลนะฮะตอนนี้ก็เราก็พยายามพัฒนานะตรงนี้นะครับช่องทางติดต่อของเรานี่เลยนะฮะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับผมธนาค้าร่วมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ